สวัสดีครับ ผมนายปกรณ์ณัชญ์ แสนตื้อ รหัสนักศึกษา หนึ่งศูนย์สี่ ครับ สวัสดีครับ ผมนายวัชรากร คงครบ รหัสนักศึกษา หนึ่งศูนย์เก้า ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว ชารีรัตน์ ยังวารี รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งแปด ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว สุดารัตน์ หรรษา รหัสนักศึกษา หนึ่งสามแปดค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนราภรณ์ นามวิชัย รหัสนักศึกษา หนึ่งสองสี่
ครับสำหรับหัวข้อการคลังและงบประมาณสาธารณะ ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังครับ
การคลังและงบประมาณสาธารณะ ระบบการคลังเป็นส่วนหนึ่งของระบบราชการแผ่นดินที่มีขอบข่ายที่กว้างขวาง และมีความสัมพันธ์กับหน่วยงานรัฐทุกหน่วยงาน การคลังเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการหารายได้ของรัฐบาลเพื่อมาใช้จ่ายในกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมของประเทศ โดยมีรัฐบาลเป็นผู้กำกับดูแลเกี่ยวกับรายได้และรายจ่ายอย่างเหมาะสม
ครับสำหรับความหมายของการคลังนะครับ
ความหมาย การคลังเป็นการศึกษาเกี่ยวกับข้อเท็จจริง ทฤษฎี วิธีการ และผลกระทบกระเทือนของรายรับรายจ่ายและหนี้สาธารณะ
ครับ เรามารู้พร้อมกันนะครับว่ารายรับรายจ่ายของรัฐบาลนั้นมีอะไรกันบ้างครับ
รายรับรายจ่ายของรัฐบาล หนึ่ง รายได้ ได้แก่ รายได้จากภาษีอากรหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ รวมทั้งค่าธรรมเนียมและค่าปรับ เงินกู้ของรัฐบาลที่ได้มาจากภายในประเทศ เงินคงคลัง สอง รายจ่ายของภาครัฐ ด้านการศึกษา ด้านการป้องกันประเทศ ด้านสาธารณสุข ด้านการพัฒนาด้านต่างๆ รายได้ของประเทศได้มาจากการจัดเก็บภาษีทางตรงและทางอ้อม
ครับสำหรับหัวข้อต่อไปหน้าที่ของการบริหารการคลังครับ
หน้าที่ของการบริหารการคลัง หนึ่ง การจัดสรรทรัพยากร การทำงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหน ต้องมีการวางแผนและกลยุทธ์ให้ดี เพื่อจะได้ประหยัดเวลาและทรัพยากรในด้านต่างๆ สอง การกระจายรายได้ การที่รัฐมีการกระจายรายได้ไปยังหน่วยงานอื่น เพื่อรักษาความมั่นคงขององค์กร สาม การรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ การบริหารของรัฐ รัฐบาลจะต้องมีการคำนึงถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ เพื่อรักษาความมั่นคงของเศรษฐกิจ
วัตถุประสงค์ของนโยบายการคลัง
นโยบายเกี่ยวกับการใช้จ่ายรายได้ของรัฐ เป็นเครื่องมือสำคัญในการกำหนดแนวทาง เป้าหมาย และการดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจ นโยบายการคลังเป็นตัวกำหนดหรือการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจให้มีความสมดุลในการใช้จ่ายงบประมาณ
ต่อมา นโยบายการคลังแบบขยายตัว
นโยบายการคลังแบบขยายตัว หนึ่ง เป็นการใช้มาตรการเพิ่มการใช้จ่ายของรัฐบาล และการลดภาษีของรัฐบาล สอง ส่งผลให้ความต้องการรวมของเศรษฐกิจเพิ่มสูงขึ้น สาม ส่งผลให้รายได้ประชาชาติโดยรวม สี่ สามารถใช้เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำหรือเศรษฐกิจที่กำลังประสบปัญหาเงินฝืดได้
นโยบายการคลังแบบหดตัว
นโยบายการคลังแบบหดตัว หนึ่ง การที่รัฐบาลมีการใช้จ่ายของรัฐบาลลดลง และมีการเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้น สอง การใช้จ่ายรวมของประชากรในประเทศลดต่ำลง สาม ส่งผลให้รายได้ลดลง สี่ ดังนั้นนโยบายให้ลักษณะนี้จึงเหมาะกับการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อ
นโยบายการคลังแบบเป็นกลาง
นโยบายการคลังแบบเป็นกลาง หนึ่ง การที่รัฐบาลเพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐและเก็บภาษีเพิ่มขึ้นในสัดส่วนเท่าๆกัน สอง นโยบายการคลังนี้ไม่มีผลต่อการใช้จ่ายรวม สาม ดังนั้นจึงไม่ทำให้รายได้เกิดการเปลี่ยนแปลง
กิจกรรมที่สำคัญทางการคลัง
หนึ่ง การกำหนดนโยบายการคลัง สอง การบริหารจัดเก็บรายได้ สาม การบริหารงบประมาณรายจ่าย สี่ ในการจัดเก็บรายได้และการจัดสรรงบประมาณ ห้า การบริหารการตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน
สถาบันการคลัง
สถาบันที่เกี่ยวกับการจัดทำและการบริหารงบประมาณของรัฐบาลอาจจำแนกได้เป็นสถาบันการคลัง ด้านรายรับและด้านรายจ่าย โดยรายรับของรัฐบาล รัฐบาลท้องถิ่นในประเทศไทยเรียกว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอำนาจจัดเก็บภาษีอากรบางประเภท
วัตถุประสงค์ของการจัดเก็บภาษี
หนึ่ง เพื่อหารายได้เข้ารัฐ สอง เพื่อการควบคุม สาม เพื่อให้เกิดการกระจายรายได้ที่เป็นธรรม สี่ เพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ
ภาษีอากรแบ่งเป็นห้าประเภท
หนึ่ง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สอง ภาษีเงินได้นิติบุคคล สาม ภาษีมูลค่าเพิ่ม สี่ ภาษีธุรกิจเฉพาะ ห้า อากรแสตมป์
ค่ะสำหรับหัวข้อความหมายงบประมาณนะคะ เราจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังค่ะ
ความหมายงบประมาณ งบประมาณเป็นแผนทางการเงินที่แสดงแนวทางในการปฏิบัติและนโยบายในการดำเนินงานของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง กระบวนการแผนงาน ดำเนินงานภาครัฐ เป็นลายลักษณ์อักษรที่แถลงต่อรัฐสภาเพื่อขออนุมัติงบประมาณ เพื่อการใช้งานงบประมาณทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยที่รัฐบาลได้สัญญาต่อรัฐสภาและประชาชนที่จะใช้เงินภายใต้เงื่อนไขข้อจำกัดต่าง ๆ ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศ
ต่อไปนะคะ เราจะมาอธิบายเรื่องประเภทของงบประมาณ
ประเภทของงบประมาณ หนึ่ง งบประมาณแบบแสดงรายการ สอง งบประมาณแบบแสดงผลงาน สาม งบประมาณแบบแสดงแผนงาน สี่ งบประมาณฐานศูนย์ ห้า งบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์
ครับสำหรับความสำคัญของงบประมาณ ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ
ความสำคัญของงบประมาณ งบประมาณมีความสำคัญที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและต่อประชาชน เป็นเครื่องมือในการบริหารประเทศและหน่วยงานให้มีประสิทธิภาพ เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ เป็นเครื่องมือในการจัดสรรและกระจายทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้มีประสิทธิภาพ เป็นเครื่องมือในการกระจายรายได้ให้เกิดความเท่าเทียมและเป็นธรรมแก่ประชาชน เป็นเครื่องมือในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ หรืออธิบายง่ายๆก็คือ เป็นเครื่องมือของฝ่ายนิติบัญญัติในการควบคุมฝ่ายบริหารประเทศ ก่อให้เกิดการพัฒนาประเทศ เป็นกรอบในการบริหารประเทศของรัฐบาล เป็นเครื่องมือวัดผลของรัฐบาล สรุปความสำคัญของงบประมาณ งบประมาณเป็นเครื่องมือของผู้บริหารในการจัดสรรค่าใช้จ่ายให้แก่หน่วยงานต่างๆ เพื่อนำไปดำเนินการในการจัดทำกิจกรรมตามแผนงานที่ได้กำหนดไว้ อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศชาติ และเป็นเครื่องมือของฝ่ายนิติบัญญัติในการควบคุมและอนุมัติให้ฝ่ายรัฐบาลได้ดำเนินการใช้งบประมาณในการพัฒนาประเทศ
ครับสำหรับการคลังและงบประมาณสาธารณะคือการบริหารจัดการรายได้และรายจ่ายของรัฐบาล เพื่อนำรายได้ในส่วนนี้ไปพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ และบริการสาธารณะต่างๆ โดยรัฐจะรวบรวมเงินจากภาษีและแหล่งอื่นๆ เพื่อกระจายไปยังโครงการเพื่อผลประโยชน์ของคนในประเทศครับพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ